ซื้อของทำคลิป YouTube ทีหนึ่งหมดไปกี่บาท เลือกเองทุกอย่างจริงๆทุกคนดูนะได้ยังตายังมองอยู่นะอ่ะใส่ครับตอนนี้มีพริกมีกระเทียมมีผักมีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยเช็คก่อนว่าขาดอะไรเล็งไปที่มะเขือเทศแล้วแต่ตายังมองกล่องอื่นอยู่นะเออไม่เอาเว้ยมันก็มะเขือเทศเหมือนกันหมดอะมะอ่ะไปครับมะเขือเทศเชอรี่แล้วเขาเร็วมากนะแป๊บเดียวเดินไปนู่นแล้วอะเราต้องเห็นตามแบบเนี้ยมะนาวเอ้ยได้ไหมได้อะมะเวลามาพริกดูมาดูอะไร
ได้มะเขือเทศเชอรี่ อยากได้มะนาวแป้น
อ่ามะนาวแป้นไม่ได้ <laughs> กลับไปวางที่เดิมอ่ะมะนาวแป้นไม่มีเอาอันนี้ก็ได้ครับไปหยิบพริกมาแล้วอันนี้ก็พริกมาถุงเบอร์เริ่มเลยซื้อทีถุงอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้ก็ได้ ไม่เหมือนกัน อันนี้ก็ไว้ทอดอันนี้ไว้ตำ
อันนี้ไว้ทอดอันนี้ไว้ตำมายืนรอชั่งกุ้งทุกคนเขาเลือกกุ้งเองกับมือเลยนั่นน่ะใส่ไปในรถเข็นครับไปต่อเล็งหน่อไม้อ่ะได้ไหมหน่อไม้วันนี้ทำไมมาให้คนอื่นมาซื้อไม่ได้อะทำไมต้องมาเลือกเอง
เพราะเราไม่มีคนอื่นค่ะ เรามีกันอยู่แค่นี้
<laughs> ต้องเลือกกับมือเอง
เราจะเอาคนอื่นที่ไหนอ่ะ
คุยกับพนักงานแล้วว่าอยากได้หมูแบบว่าไม่มีมันข้างนอกหน้าตานี่คือจริงจังมากอะ
ไหนงั้นแต่ว่าได้แค่นี้แค่หน่อยแล้วก็
อ๋อคือม้าจะเอาหมูสามชั้นแบบนี้
ใช่อันนี้ก็ใหญ่ไปอันนี้ก็เล็กไป
อ่าก็เลยให้เขาทำใหม่ไปทำอะไรครับบอกได้ยังเมนูวันนี้
ไปดูใน YouTube ค่ะ
นี่บอกไม่ได้ด้วยเราก็ยังไม่รู้ให้ไปรอดูที่ YouTube ยังข้องใจเกี่ยวกับหมูอยู่นี่หยิบขึ้นมาวิจัยด้วยนะอ่ะหยิบขึ้นมาเสร็จปุ๊บ
เอาไซส์นี่จะบอกเขาก่อน
โอ้โหมีการบอกไซส์ด้วยหยิบหมูไปให้เขาดูไซส์เจรจาอยู่โอ้โหแผ่นใหญ่มากกระดกขาไปชะโงกดูไป
เอาอุ้มดูหน่อย
<laughs> ไม่ได้ระหว่างรอหมูก็มาจัดระเบียบรถเข็นให้เรียบร้อยขาดพริกไทยดำเดินไปนู่นแล้วเผลอแป๊บเดียวไปหยิบแป้งทอดกรอบมาอีกแล้วนี่ โอ้โหทุกคนรู้ยังครับว่าเป็นเมนูอะไรเนี่ยแล้วมีส้มด้วยได้เรียบร้อยหมูสามชั้นลอกหนังของเขา
แล้ว
นี่ครบยังวันนี้ครบยัง
ครบแล้วค่ะ
เรียบร้อยครับนี่ฮะไปคิดเงินคิดเงินไม่ได้ทุกคนต้องล้างมือก่อนมาแล้วจ้ะเข็นมาเองเลยจ้ะกี่บาทจ้ะวันนี้ สองพันสามร้อยสี่ บาทเก็บของเองด้วยเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากโอเคปิดครับไปกลับไปทำ YouTube